ธุรกิจอะไรที่มันจะสามารถต่อยอดไปได้เรามีธุรกิจกาแฟอยู่แล้วเราก็จึงมองว่าอะไรที่มันสามารถที่จะแก้ปัญหาแก้ความรู้สึกในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดควบคุมเรื่องของมาตรฐานได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟทุกแก้วทุกช็อตทุกเมนูมันจะออกมาเหมือนกันมันจะไม่มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว 90.5 กับแอดนงนาถ หานวิไลนะคะช่วงนี้เป็นช่วงลับคมคิดกับ CEO ค่ะวันนี้เป็น CEO ใน sector ด้านเกี่ยวกับร้านกาแฟนะคะแล้วก็ร้านกาแฟร้านนี้มีจุดเด่นหลายอย่างมีความแตกต่างหลายเรื่องมีความน่าสนใจหลายประการเลยทีเดียวส่วนหนึ่งเขานำ AI นำ robot มาใช้ในการช่วยทำธุรกิจช่วยงานเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับคุณชวลิตจิตภักดีกรรมการบริษัทบวรเทพจำกัดเจ้าของร้านณบวร ROBO Cafe นะคะซึ่งเขาสร้างความแตกต่างอย่างไรให้เป็นจุดเช็คอินใหม่เดี๋ยวไปสวัสดีคุณชวลิตและพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณชวลิตคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะโอ้นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ
โอ้ครับผมขอบพระคุณครับ
ณบวรใช่ไหมคะชื่อแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ณบวรครับถูกต้องครับ
แสดงว่าอยู่แถวแถววัดบวรนิเวศหรือเปล่าคะ
ตรงข้ามกับวัดบวรนิเวศเลยครับ
อ๋อค่ะโอ้แถวนั้นเนี่ยถนนพระสุเมรุใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เป็นถิ่นเก่าเลยสมัยเรียนมัธยมอยู่หอพักแถวนั้น
อ๋ออ๋อครับผมยินดีครับ
<laughs> ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นถิ่นเก่าสมัยเด็กๆเลยนะสมัยสาวๆค่ะค่ะก็ชวนคุยเลยนะคะจริงๆแล้วน่าสนใจหลายเรื่องเลยนะสำหรับร้านกาแฟณบวรนี่นะคะ
ครับผม
เรื่องแรกเลยอยากที่จะชวนคุยคือว่ามั่นใจยังไงคะในการเปิดร้านกาแฟในภาวะแบบนี้วิกฤตทั้งในด้านของโควิดวิกฤตทั้งในด้านของการท่องเที่ยวและวิกฤตทั้งด้านกำลังซื้อด้วยค่ะ
ครับผม ก็จริงๆร้านเราเนี่ยไม่ได้เปิดมาแบบในช่วงวิกฤตโควิดซะทีเดียวนะครับเราร้านกาแฟณบวรเราเปิดมาแล้วเป็นเวลา8ปี
ค่ะ
นะครับ
อ๋อเปิดมานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นกาแฟแบบ
ค่ะ
traditional ดั้งเดิมมีบาริสต้ามีเครื่องชงกาแฟแบบเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยนะครับเราก็มีเครื่องดื่มหลากหลายก็ใช้เวลามาเป็นเวลา 8 ปี
ค่ะ ค่ะ อืม แต่คือเพิ่งจะมาเป็นข่าวตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เหตุที่มาเป็นข่าวตอนนี้เนี่ยเพราะเหตุว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเราเองก็ได้รับผลกระทบถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากชนิดที่ว่าโอ้โหขาดทุนไม่มีลูกค้าอะไรอย่างก็คงไม่ใช่เพราะว่าด้วย8ปีที่เราสั่งสมมาเนี่ยเรามีลูกค้าประจำแล้วก็เรามีกลุ่มคนที่ยังให้ความสนใจในเครื่องดื่มนะครับก็ยังแวะเวียนกันมา
อืม
แต่ว่าพอเป็นวิกฤตโควิดระลอก2ก็ดีระลอก3ก็ดีเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของความ ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยลูกค้าบางคนก็ไม่อยากจะเดินเข้ามาในร้านเพราะมีลูกค้าคนอื่นนั่งอยู่ลูกค้าบางคน
กลัวโควิดใช่ไหมคะกลัวจะติดเชื้อ
กลัวโควิด เอ๊ะพนักงานเราเนี่ยไม่ใส่หน้ากากหรือเปล่าใส่ถุงมือหรือเปล่านู่นนี่นั่นเยอะเลยก็ทำให้ผมกับทีมงานกับเพื่อนๆหุ้นส่วนกันเนี่ยก็คิดกันว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่มันจะสามารถตอบสนองต่อ
เออ ค่ะ
ความต้องการของผู้บริโภคในแง่ของเรื่องของการ concern ในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของโควิดมันก็คงไม่ใช่โควิดอย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมว่ามันก็กลัวระแวงกันไปหมดนะครับก็เลยเราคิดว่าธุรกิจอะไรที่มันจะสามารถต่อยอดไปได้เรามีธุรกิจกาแฟอยู่แล้วเราก็จึงมองว่าอะไรที่มันสามารถที่จะแก้ปัญหาแก้ความรู้สึกในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเรื่องระบบเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วย support เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นการเปิดท่ามกลางวิกฤตหรือเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นการปรับมากกว่าครับมันเป็นการปรับตัวที่จะรองรับกับวิกฤตหรือรองรับกับสิ่งที่เรียกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยให้ได้ดีขึ้นลดการสัมผัสครับร้านกาแฟ
ค่ะ อืมอืม
robot ก็คือ1ลูกค้าเนี่ยจะเป็นผู้หยิบกาแฟ แก้วแรกเนี่ยหยิบกาแฟแก้วนี้เครื่องดื่มแก้วนี้เป็นคนแรกจากเครื่องหุ่นยนต์หรือเครื่อง robot ของเรานะครับ
ค่ะค่ะ
2การชำระเงินเราก็ชำระแบบระบบ QR code นะครับเป็นการสแกนเพราะฉะนั้น
อืม ไม่
ลูกค้าก็ไม่ต้องมาหยิบเงิน
ต้องหยิบแบงค์ธนบัตรอะไรเลยเนาะไม่ต้องเลยเออ
ใช่ครับ ไม่ต้องเลยครับก็สามารถใช้มือถือของเราสแกนเองได้เลยเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเสร็จแล้วก็หยิบแก้วกาแฟกลับไปได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้
ค่ะ
distancing ลดการสัมผัสลดการเกี่ยวข้องกับคนอะไรให้เยอะมากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม อันนี้คือเป็นการเหมือนแก้ปัญหา
แนวคิดหลัก
pain point ของลูกค้าของผู้บริโภคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นประเด็นแรกเลยครับ
อ่าก็คือการ เราจะเรียกว่าเป็นการนำ AI ใช่ไหม AI robot มาใช้ในการช่วยทำงานทำธุรกิจในร้านกาแฟแห่งนี้นะคะทีนี้การพัฒนาที่บอกว่าเอา
ฮะ ครับ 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 ใช่ครับ
AI มาใช้เอาหุ่นยนต์มาใช้ตอนนี้ก็คือเราใช้พนักงานต่างๆในร้านน้อยลงไหมคะ
อ่า หนึ่งคนฮะ
เอาแต่นี่มีพนักงานหนึ่งคนคือเจ้าของร้านหรือเปล่า
เหลือหนึ่งคนครับ ไม่ใช่ฮะก็มีน้องพนักงานซึ่งจริงๆมันก็เขาไม่จำเป็นต้องเป็นบาริสต้าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ชงกาแฟเป็น นะครับ
ค่ะ
น้องคนนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะ service ลูกค้าคืออธิบาย ให้ความรู้
ค่ะ
educate ลูกค้าว่าจะสั่งยังไงจะใช้ยังไงจะคุยกับหุ่นยนต์ยังไงให้รู้เรื่องจะสั่งงานยังไงจะจ่ายเงินยังไงอันนี้ก็จะมีน้องที่คอยเป็นคนบริการคอยแนะนำซึ่ง
ค่ะค่ะ
ผมมองว่าคนนี้เป็นเหมือนกับเป็
อ่ะ
นพี่เลี้ยงอ่ะเป็นพี่เลี้ยงของหุ่นยนต์ให้รู้จักกับคนครับ
นี่นี่คุณ ค่ะ คุณชวลิตตอนนี้เรากำลังขึ้น
ครับ
ขึ้นภาพอยู่ใน Facebook Live นะคะ
ครับผม
นี่คือภาพหุ่นยนต์ที่มีแก้วกาแฟอยู่นี่เขากำลังจับแก้วกาแฟใช่ไหมหุ่นยนต์
ใช่ครับเขาก็จะหยิบแก้วกาแฟทำนองนี้นะครับก็หยิบแก้วกาแฟขออภัยนะครับหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาแล้วก็เสิร์ฟเหมือนกันกับใน
ค่ะ
Facebook Live ตอนนี้นะครับ
อ่าฮะเนี่ยเรากำลังไลฟ์อยู่นะคะเข้ามาดูได้เลยนะคะนี่ก็คือภาพต่อมาภาพที่สองนี่ก็เป็นภาพ
อ่า ครับ ครับ
หุ่นยนต์กำลังเหมือนชงกาแฟทำยังไงคะเนี่ย
ใช่ครับคือต้องแยกกันก่อนครับว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยก็จะเป็นเครื่องชงที่เหมือนกับคนทั่วไปใช้นี่แหละครับเพียงระบบของการใช้แรงดันใช้ไอน้ำใช้อะไรเหมือนกันการตีฟองนมการอะไรเหมือนกับคนจริงๆเลยแต่ว่ามันเป็นการใช้ระบบโดยเอาเครื่องซึ่งเรานำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นเครื่องแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้มันเชื่อมต่อกับสมองกลกับหุ่นยนต์เนี่ยให้ได้
อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญครับ
เครื่องชงกาแฟ มาเชื่อมต่อกับสมองกลหรือว่าหุ่นยนต์
ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันเหมือนเป็น IoT หรือเปล่าเป็นเหมือนคล้ายๆ
ฮะ
Internet of Things ไหม
ใช่ครับคือระบบเนี่ยก็คือพอเราสั่งการผ่านแท็บเล็ตใช่ไหมครับ
ที่ อ่า ค่ะ
พอสั่งการผ่านแท็บเล็ตปุ๊บเนี่ยมันก็ยังวิ่งไปที่สมองกล
ค่ะ
สมองกลก็จะสั่งแขนกลเนี่ยแขนกลที่เห็นในรูป <laughs> แขนกลเนี่ยหยิบแก้วเปล่า
ใช่ใช่แขนกลก็คือหุ่นยนต์นี่แหละค่ะค่ะ
หยิบแก้วเปล่าไปกดน้ำแข็งแล้วก็เอามาวางไว้ที่เครื่องชงกาแฟ ในขณะเดียวกันก็สั่งเครื่องชงกาแฟให้ชง
ค่ะ อ่า
ชงกาแฟตามที่เราสั่งไปเลยจะเป็นลาเต้จะเป็นอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
สั่งออกมาเสร็จปุ๊บพอแขนกลก็จะมายืนรอ
ค่ะ
ก็เหมือนพนักงานเปิดมายืนรอพอรอเสร็จปุ๊บพอกาแฟเสร็จแขนกลนี้ก็จะ
<laughs> ค่ะ
ยื่นเข้าไปหยิบแก้วกาแฟมาวางบนลิฟต์
อ่าฮะ
เสร็จแล้วลิฟต์นี่ก็จะเลื่อนลงมาจากตู้ตู้ก็จะเป็นระบบปิดก็เลื่อนลงมาจากตู้เสร็จปั๊บลูกค้าก็จะหยิบแก้วกาแฟของตัวเองมาเป็นคนแรกที่สัมผัสแก้วกาแฟแก้วนั้น
ค่ะ อื ม
ครับผม
ลูกค้าเป็นคนแรกที่สัมผัสแก้วกาแฟไม่ใช่บาริสต้าหรือว่าพนักงานเสิร์ฟนะ
ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าเดิมมันต้อง
ซึ่งเรา
บาริสต้า
ซึ่งเราตอนแรกเราจะกลัวไงว่าเอ๊ะมือสะอาดหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณไปแคะจมูกอะไรมาหรือเปล่าแต่ต่อไปนี้คือมือเราเองนะ
ถูกฮะแล้วก็ต้อง ใช่คืออย่างที่บอกว่าใส่ถุงมือก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะบางทีถุงมือเราก็อาจจะไปจับสัมผัสนู่นนี่นั่นมาแล้วมาสัมผัสของเรา ก็ใช้ระบบนี้มันก็จะปลอดภัยที่สุดครับ
เออค่ะค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดขายที่สร้าง differentiate หรือว่าความแตกต่างนะคะโดยใช้ในเรื่องของการสำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วก็เห็นว่าเป็น
ครับผม ครับ ใช่ครับ
pain point ของผู้บริโภคนะในยุคของโควิดที่เกรงว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนอื่นมาสัมผัสแก้วกาแฟเราก็ไม่อยากที่จะดื่มจะกินแล้วจริงๆอ่ะเราฝืนมากเลยนะบางที่ไปแต่ละที่ค่ะคุณชวลิตเพราะว่าเราเองก็เป็นคนชอบกาแฟนะเราก็เห็นเขาจับของเราหลายคนแรกชงคนนี้เอามาเสิร์ฟอะไรต่างๆนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็แทบจะเอาน้ำร้อนลวกก่อนเนี่ยก่อนจะเข้าปากเนี่ย
ฮะ
ช่วงหลังก็เลยสั่งเฉพาะกาแฟร้อนถ้าจะไม่กล้าทานกาแฟเย็นเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของระบบการทำงานของหุ่นยนต์ของ
ครับผม ครับ
robot นะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ได้กล่าวไปว่าเอ๊ะแบบมันก็คือเป็นเหมือนก็เป็นพวก AI นั่นแหละนะคะ
อ่าใช่ครับ
ปัญญาประดิษฐ์นะที่ทำงานตรงนี้แล้วลงทุนไปเยอะไหมคะ
ใช่ครับ อ่า ก็จริงๆลงทุนหนักที่สุดก็คือเรื่องของเครื่องกาแฟ เพราะเครื่องกาแฟที่ได้มาตรฐานได้คุณภาพที่สามารถชงกาแฟให้เราได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เครื่องที่จะมาเชื่อมต่อกับระบบ robot เนี่ยตัวเครื่องกาแฟก็แพงอยู่แล้วครับร้านกาแฟทั่วไปที่เปิดเครื่องกาแฟดีๆร้านหรูๆสวยๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ หลายแสนบาทเลยใช่ไหม
หลายแสนฮะเช่นเดียวกันนะของเราเนี่ยเครื่องกาแฟก็เป็นตัวลงทุนหลักนะครับจริงๆก็คือร้านกาแฟนั่นแหละเราก็ลงทุนหลักก็คือเครื่องกาแฟก็อยู่ที่ประมาณสัก8-9
อืม
แสนบาทครับเฉพาะตัวเครื่องกาแฟใช่ครับ
โอ้โหเกือบ เกือบล้านเฉพาะเครื่องชงเหรอคะ
ซึ่งถามว่า ใช่ครับซึ่งถามว่าแพงไหมก็ราคานี้นะครับเครื่องชงกาแฟสำหรับคนที่จะทำธุรกิจกาแฟนะครับ
อ๋อค่ะ
มันมีตั้งแต่แบบแสนกว่า200,000 300,000จนถึงอย่างดีก็ล้านกว่าก็มีนะครับ
อืม
ผมเคยไปกินที่เชียงรายในเครื่องชงกาแฟเครื่องเดียว2 ล้านกว่าก็มีนะ
โอ้โหคือเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันมีส่วนทำให้กาแฟอร่อยหรือไม่อร่อยเหรอคะ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แรงดันน้ำความเร็วที่ใช้ในการที่จะชงผลิตไอเอสเปรสโซ่ช็อตเพื่อที่เราจะได้มา
อืม
ทำเป็นกาแฟอื่นๆต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้มีความสำคัญหมดเลยครับ
โอ้ก็เลยลงทุนในเครื่องชงกาแฟที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มาทำระบบในส่วนของตัว
ครับ เครื่องกาแฟ ครับ ใช่ครับ
robot นี้นะคะ AI ต่างๆเนี่ยระบบที่เป็นเทคโนโลยีระดับจะเรียกว่าระดับสูงสำหรับร้านกาแฟนะทำงานแทนบาริสต้าอะไรนี้อันนี้คือเราคิดค้นเองหรือว่า
อ่า ครับ อ่า ครับผม อ่า
ยังไงคะสำหรับ
ต้องเรียนว่า
ตัวนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ
นวัตกรรมเนี่ยถามว่าในต่างประเทศก็มีให้เราเห็น แล้วเราก็ดูจากสื่อต่างๆแล้วแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็ยังมีน้อยหรือเรียกว่าที่จะสมบูรณ์ครบวงจรแบบร้านเราเนี่ยก็แทบจะไม่มีนะครับอาจจะมีแบบ
ค่ะ เอ๊ะเราเป็นร้านแรกๆเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ร้านแรกๆของประเทศไทยครับที
อืม่
ทำออกมาแบบเป็นร้าน stand alone แยกออกมาต่างหากไม่ได้ว่าไปผูกกับเครื่องจักรเครื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เราก็เอาแขนกลซึ่งมาจากประเทศเดนมาร์กนะครับ
อืม
มาแจมกับเครื่องชงกาแฟของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อเดนมาร์กเจอสวิตเซอร์แลนด์
แต่ว่า ยุโรปด้วยกันนะครับแต่คนที่ทำ
ค่ะ
AI ก็คือปัญญาประดิษฐ์เนี่ย เป็นคนไทยครับ
อ๋อนี่ไงสำคัญเลยนะ
ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ชาวไทยครับ
โปรแกรมเมอร์นี่สำคัญเลยนะเออคนไทยเราก็ไม่แพ้ใครนะเรื่องของการ
ครับผม เพราะงั้น สมองเนี่ยสมองเป็นคนไทย
คิดค้น เออค่ะเป็นวิศวกรคนไทย
แขนเดนมาร์กวิศวกรคนไทยครับเป็นโปรแกรมเมอร์คนไทยครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วจะพัฒนาต่อไปยังไงอีกคะสำหรับ
ครับ
ในส่วนของวิศวกรคนไทยเขาคงคิดต่อใช่ไหม
คือตอนนี้เราก็ได้แน่นอนแล้วแหละว่าเราชงกาแฟได้เราทำกาแฟได้ออกมาดีแต่ว่าในเรื่องของความละเมียดละไมเนี่ยที่จะมาแบบเหมือนกับสื่อสาร คล้ายๆกับคนทักทาย say hello พูดคุยอันนี้เราก็ต้องพัฒนาต่อทำให้ความรู้สึกของคนที่มาสั่งกาแฟเนี่ยก็อาจจะได้เข้าใจในตัวเมนูต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้เดี๋ยวผมก็จะต้องค่อยๆพัฒนาร่วมกันกับโปรแกรมเมอร์ต่อไปครับ
หมายถึงว่าต่อไปจะใช้หุ่นยนต์ robot ต้อนรับที่ร้านด้วยเหรอคะ
ก็ robot สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้บางทีพนักงานอาจจะไม่เชี่ยวชาญกาแฟเท่ากับ ข้อมูลที่เราให้ไว้ใน robot บางทีลูกค้าอยากจะถามแบบเมล็ดกาแฟมาจากไหนอันนั้นอนาคตต่อไปมันก็จะพัฒนาขึ้นครับ
ค่ะอ่าฮะเออค่ะค่ะโอ้ยตอนนี้ก็นึกถึงหน้าตาของ เหมือนจะเหมือนเป็น AI บาริสต้าอะไรเงี้ยนะบาริสต้า
<laughs>
<laughs> บาริสต้า robot นี่นะคะค่ะ
robot ครับใช่ครับ
ค่ะถ้าเกิดมองอีกมิติหนึ่งก็หมายความว่าลดต้นทุนได้ในแง่ของการที่ต้องจ้างคนเยอะๆเพราะว่า
ครับ
อย่างร้านกาแฟที่เขาขายดีๆนะคะ
ครับ
เห็นมี พนักงานอยู่หนึ่งหลายคนอยู่นะคะ
ใช่ครับเ
บางร้านแบบ หกเจ็ดคนเลยนะคะ
ดิมของเราก็ใช้3คนครับ
อ่าฮะ
ใช้ 3 คนนะ
แล้วพอมาใช้ระบบ AI robot ก็เหลือแค่
ก็สามารถ
หนึ่งคนเท่านั้น
ใช้ได้ 1คนใช่ครับ
อืม
แต่ถามว่าประเด็นนี้หลายคนอาจจะท้วงว่าเอ๊ะงั้นต่อไปคนก็ไม่มีงานทำสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
ผมก็ต้องเรียนว่าจริงๆเราไม่ได้มีความประสงค์เช่นนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ยังจำเป็นจะต้องใช้คนในการสื่อสารกับลูกค้าการพูดคุยการทำความเข้าใจการให้ข้อมูลการให้ความรู้แต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าในแง่ของการใช้ robot เนี่ยหนึ่งมันควบคุมเรื่องของมาตรฐานได้นะครับ
ค่ะ
กาแฟทุกแก้วทุกช็อตทุกเมนูมันจะออกมาเหมือนกันมันจะไม่มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อือหือ
สูตรต่างๆเราก็ยังต้องใช้คนคิดนะครับคนก็เป็นคนคิดสูตรแล้วก็เอามาป้อนข้อมูลให้กับหุ่นยนต์ของเรา ทีนี้แล้วคนที่เหลือไปไหนก็ต้องไปทำงานที่มันเป็นอาชีพที่มันแบบมีฝีมือมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันเป็นมาตรฐานเนี่ยเราก็ใช้หุ่นยนต์ไปนะครับ
อืม อือหืออือหือ
เพราะงั้นที่ร้านเองเนี่ยเราก็เจอเหตุการณ์แบบพนักงานลาป่วยพนักงาน นะเกิดเจอพนักงานติดโควิดต้องหยุดไป14วัน15วัน
ใช่ใช่ใช่เป็น
มันก็เป็นเรื่องของคน <laughs> ถูกไหม
อันนี้เป็นปัญหาจริงๆในยุคโควิดนะคะ
ใช่ครับ
มีอยู่วันหนึ่งไปจัดกระเช้าผลไม้ให้ผู้ใหญ่นะคะ
ใช่ครับ ครับ ฮะ
ปรากฏว่าในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมีคนติดโควิดไปสี่ห้าคนก็พักงานไปจะเหลือคนจัดกระเช้าผลไม้หนึ่งคนและไปพักหนึ่งชั่วโมง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
หมายความว่าลูกค้าต้องรอหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
กว่าจะได้จัดกระเช้าผลไม้หนึ่งกระเช้าถามว่าลูกค้าจะรอไหม
ครับ นั่นแหละฮะ
ใช่ไหมคะก็คือมันก็เป็นปัญหานั่นแหละค่ะ
นั่นแหละครับ เช่นเดียวกันครับผม
นั่นแหละทีนี้ มาในส่วนของตัวเนื้อกาแฟกันบ้าง
ครับ
ตะกี้นี่ก็คือเปรียบไปมันเหมือนเป็นกิมมิกไหมคะหรือว่ามันเป็นไฮไลท์เลย
ผมว่ามันเป็นสองส่วนฮะคือถ้ากาแฟไม่อร่อยต่อให้จะมีกิมมิคดีแค่ไหนมันก็ไปไม่รอดครับ
ตัว ค่ะ อ่า อ่า
คนก็มาดูแค่ครั้งเดียวเพราะงั้นอย่างที่เราบอกว่าเราอยู่มา8ปีเนี่ยอย่างที่ทางพิธีกรคุณนงนาถถามมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเอ๊ะร้านกาแฟเนี่ยมันอยู่มาตั้งนานได้ยังไงแล้วร้านกาแฟเราเนี่ยเปิดมา8ปีแล้วโดยที่ไม่โปรโมทเนี่ยก็จริงๆก็คือไม่ได้โปรโมทนะครับเพราะว่าเปิดมาเงียบๆแต่มันอยู่ได้เพราะลูกค้าประจำเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะนั่นก็คือรสชาติกาแฟใช่ไหมคะกับ
เพราะฉะนั้น รสชาติกาแฟเนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
อ๋อ โดยสรุปแล้วเนี่ยการทำร้านกาแฟเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยองค์ประกอบที่ลำดับความสำคัญเนี่ยที่มันจะเป็นตัวที่ดึงดูดลูกค้าเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ
ผมว่าอันดับแรกนะครับรสชาติจำเป็นละนะครับไม่ว่า
อันดับหนึ่งเลยเหรอคะ
อันดับหนึ่งเลยครับร้านจะสวยร้านจะดีร้านจะดังถ้าเกิดรสชาติไม่ดีคนก็มาครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเราจะเห็นว่าร้านกาแฟส่วนใหญ่อันนี้ไม่ได้มาตำหนิใครนะครับเพียงแต่ว่าเราบอกว่าเราจากอยู่ในธุรกิจนี้มานานเนี่ยเราจะเห็นว่าร้านกาแฟเปิดขึ้นแล้วปิดเร็วมาก
โอ้ใช่ใช่เหมือนวงจรชีวิตสั้นมากเลย
6 เดือนปีหนึ่งวงจรชีวิตสั้นมากแต่เราอยู่มาได้8ปีเนี่ยเพราะเราไม่ได้เพียงแค่ว่าร้านสวยมีภาพวาดให้คนมาถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็จบไม่ใช่แค่นั้น
ค่ะ
รสชาติมันก็ต้องดีนะครับแล้วก็สถานที่ทำเลใช่ไหมครับมันก็ต้องเหมาะสมคนผ่านไปผ่านมาเดินทางสะดวกที่จอดรถมีพอสมควรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของ บาริสต้าเรื่องของการ
อืม
คนบริการซึ่งวันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นหุ่นยนต์บริการแค่นี้เองก็เป็น 1ใน3กระบวนการแค่นั้นเองครับ
<laughs> ค่ะค่ะและที่บอกว่ารสชาติกาแฟเนี่ยค่ะ signature ของร้านนี่มีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เริ่มต้นจากกาแฟก่อนนะครับกาแฟเราเป็นกาแฟที่เราตั้งใจปลูกร่วมกับชาวเขานะครับ
ค่ะ
เราไปค้นคว้าเราไปศึกษาถึงสายพันธุ์กาแฟถึงการปลูกกาแฟปลูกแบบไหนวิธีไหนให้ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็ไปเจอพื้นที่บนดอยแม่จันหลวงจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกระบวนการปลูกกาแฟแบบทันสมัยแบบต่างประเทศเพราะว่าชาวเขาเขาก็ไปศึกษาค้นคว้ามาเรื่องของการปลูกกาแฟก็ไปเจอหน้าผาผืนหนึ่งความชันประมาณ60องศาซึ่งชาวเขาเขาใช้ชีวิตอยู่แล้วเขาก็ไปปลูกกาแฟมันทำให้กาแฟที่ได้มาเนี่ยรสชาติดีมีคุณสมบัติที่ดีแต่ต้นทุนสูง
อืม
ทางร้านผมเองเนี่ยก็เลยคุยกับชาวเขาที่เป็นชาวบ้านว่าเอางั้นเราผูกขาดกันเป็นไร่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่ประมาณสัก10ไร่ คุณผลิตกาแฟให้เราคนเดียวนะ ในมาตรฐานนี้ส่วนไอ้ใกล้ข้างๆคุณจะผลิตมาตรฐานไหนเราไม่ว่านะ
อ๋อ ค่ะ
แต่มาตรฐานแบบนี้เขาขอขายเราแพงกว่าปกติเราก็ซื้อกาแฟที่ราคา ที่ชาวเขาพอใจ ชาวบ้านเกษตรกรพอใจพึงพอใจว่าเขาอยู่ได้เขาทำให้เราได้คุณภาพตามนี้
อื ม ก็เหมือนแบบว่าเป็นไร่กาแฟพิเศษ
เป็นไร่กาแฟพิเศษของณบวรโดยตรง
พิเศษของทางณบวรเลยที
ใช่ค่รับ
เราให้ราคาพิเศษเขาแต่ว่าเขาต้องผลิตให้เราเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ห้ามขายห้ามแอบไปขายคนอื่นนะเพราะเดี๋ยวคนอื่นจะได้รสชาติแบบนี้ไปด้วย
ครับ เขาก็ไม่แอบขายหรอกครับเพราะว่าเราซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขา
อ๋อใช่ใช่เราซื้อแพงกว่านะ
ครับผมเอาไปแอบขายก็จะได้ถูกลง
อ่า เออค่ะค่ะนั่นก็คือในส่วนของความเป็นเขาเรียกอะไรนะคือความพิเศษ
ครับผม ครับ
ที
ตัวกาแฟ
่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะตัวกาแฟนะรสชาติกาแฟตัวกาแฟถึงขั้นต้องไปจับมือกับผู้ปลูกเลยทีเดียวนะคะแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ ผู้ปลูกเลยครับแล้วก็เราอยู่กันมา8
ค่ะ
ปีกว่าๆแล้วนะครับกับผู้ปลูกเนี่ย
อ๋อค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยน
เลยกลายมาเป็นเมนูที่เป็น signature คือเป็นเมนูต่อไป
ทีนี้เมนู signature ของเราเนี่ยเป็นเมนูที่พิเศษขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับคือเมื่อ
ค่ะ
ทุกแก้วมันมีกาแฟเป็น base พื้นฐานอยู่แล้วในความมาตรฐานของกาแฟเราทีนี้ไอตัว signature ก็คือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวนะครับก็เที่ยวไปทั่วแล้วก็ไปเจอรสชาติของชาที่มีความพิเศษก็คือชาของอินเดียฮะเรียกว่า
อืม ค่ะ
masala tea หรือ masala chai นะครับ
อ่า
เขาจะเป็นชาที่ชงแล้วมีกลิ่นเครื่องเทศ
อืม
หอมๆแล้วก็เป็นกลิ่นขิงเป็นกลิ่นอะไรเงี้ยนะครับหอมๆทีนี้เราก็เลยบอกงั้นวันดีคืนดีเราลอง match กันดูซิว่าเอา ชาของอินเดียมาผสมกับกาแฟแล้วมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าเป็นรสชาติที่ลงตัวมากเลยครับ
อืม
เป็น
เลยกลายเป็นเมนูอะไรคะ
coffee เป็นเมนู signature ของร้านเราใช้ชื่อว่าเป็น signature เลยเพราะว่ามันเป็นกาแฟที่ใส่ชาที่เป็น masala tea ลงไปด้วยครับ
อ๋อกาแฟผสมชาเนาะ
พอดื่มปุ๊บรสชาติจะมีหวานอ่อนๆมีกลิ่นของเครื่องเทศหอมๆทำให้นึกถึงแบบบรรยากาศความเป็นเอเชียเอเชียครับผม
อ่าฮะอ่าจะมีใครอยากไปรับประดื่มจิบกาแฟที่ร้านไม่ได้หลายท่านเข้ามาค่ะ
ครับผม
<laughs> นะคะก็เป็น
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
นี่ก็ถือเป็น signature เนาะอ่าเอาเป็นว่าถ้ามาจากรายการลับคมธุรกิจก็ช่วยลดราคาให้หน่อยนะคะ
ใช่ครับ หุ่นยนต์ไม่ยอมลดเลยครับ
<laughs> แล้วต้องไปหาเจ้าของ
ต้องเดี๋ยว ต้องไปหาเจ้าของครับผม
เจ้าของต้องอยู่รอ <laughs> นะพอเป็น
แต่จริงๆเราขายในราคาไม่สูงนะครับ
อ๋อราคาแก้วละกี่บาทคะ
ราคาของกาแฟเนี่ยเราเริ่มต้นที่65 บาทเป็นกาแฟร้อนเอสเปรสโซ่อย่างเงี้ยนะครับเป็นอเมริกาโน่ก็เป็น70
อืม
บาท แล้วก็ไปจนถึงแพงที่สุดในร้านเลยก็คือ105 บาทครับ
อืมค่ะ
ต่อแก้วนะครับ
คือนี่มันก็จะเป็นข้อที่อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเติมเต็มใช่ไหมว่า
ครับ
พอใช้ robot แล้วเนี่ยเราจะไปลดพิเศษหรือจะไปทำอะไรอย่างนี้มันจะยากขึ้นใช่ไหม
อันนี้เป็นเงื่อนไขที่เราเองก็ต้องมานั่งทบทวนอยู่เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวจะต้องคิดโปรแกรมหรือคิดอะไรเพราะว่าหนึ่ง robot เนี่ยไม่รับเงินสด เพราะฉะนั้น <laughs> จะต่อรองลดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย robot แกก็ไม่ยอมนะครับ
อ่าฮะ
แกก็จะอยู่กับระบบของแกตรงนั้นนะครับเช่นเดียวกันเราเคย
ค่ะ
แต่เมนูของเราเนี่ยเรามีให้เติมหวานมากหวานน้อยปกติอะไรเงี้ยได้นะครับเราก็เซตระบบไว้แต่ว่าบางคนอาจจะแบบชอบแบบหวานมากแล้วขออีกนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับสำหรับหุ่นยนต์ก็จะทำไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม อื ม อืมอืมค่ะเขา
ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงครับ
ก็คือเขาก็จะเป๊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 ะตามระบบที่เราเซตไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออืมอันนี้ก็คืออาจจะต้องเติมเต็มในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็พัฒนากันต่อไปอย่างที่เรียนไปของเราเราไม่ได้แบบโอ้ยกขึ้นมาแล้วเราจะ
อืม
present ว่าเราสมบูรณ์แต่เราบอกว่าเราเป็นก้าวแรกของการพัฒนาร่วมกันระหว่างร้านกาแฟซึ่งเป็นธุรกิจแบบ traditional นะครับ
อือหือ
กับหุ่นยนต์ที่มันเป็นระบบทันสมัยเป็น AI เป็นปัญญาประดิษฐ์เข้ามาจอยร่วมกันครับ
อืมค่ะโดยสรุปแล้วนี่ ร้านกาแฟณบวรนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ2ล้านครับถ้ากลมๆนะฮะกลมๆตัวเลขประมาณ2ล้านบาท
กี่ล้านนะคะ ลงทุน2 ล้านบาทรวมตกแต่งอะไรที่เห็นข้างหลังแบบ
ใช่ครับ ตกแต่งที่เห็นอยู่นั้นเป็นของเก่าอยู่แล้วครับแต่ว่า
ไว้เป็น อ๋อ
ในการตกแต่งระบบนะครับตู้ ที่มันจะมาร่วมกันกับหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เราทำใหม่ครับ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้
เมื่อก่อนเราเป็นแค่เคาน์เตอร์กาแฟครับ
ค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงคะในแต่ละวัน
ก็เริ่มมีคนรู้จัก
ขายได้กี่แก้วอะ
แล้วก็มีคนเข้ามาวันหนึ่งก็ประมาณสัก50 60เพราะว่าชุมชนตรงนี้มันไม่ใช่ traffic แบบเหมือนกับในออฟฟิศหรือย่านเมืองที่ทันสมัยในใจกลางเมืองใช่ไหมครับของเราเป็นย่านชุมชนเก่าแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะครับเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเป็นร้อยครับ
อืม อ๋อค่ะนะคะก็ขายได้ในวันหยุดนะเดี๋ยวต้องรอการท่องเที่ยวฟื้นถึงจะขายดิบขายดีนะคะ
ครับผม ครับผม <laughs> ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่เป็นผู้รู้เป็นกูรูด้านกาแฟแล้วก็ ลงทุนมาถึง8 ปีแล้วนะคะตกผลึกอะไรมากมายอยากให้แนะนำกับผู้ที่สนใจลงทุน
ครับ ครับ
ในธุรกิจกาแฟสักนิดนึงค่ะ
ครับยินดีครับในธุรกิจกาแฟเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเห็นว่าคนอื่นเขาขายได้ขายดีแล้วมันจะง่ายมันมีความละเอียดอ่อนกาแฟมันก็ไล่ไปตั้งแต่กาแฟที่เป็นแมสปกตินะครับถ้าท่านอยากทำกาแฟที่เป็นแมสให้คนทั่วไปได้อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงรสชาติที่เป็นเรื่องของ
อืม
คนทั่วไปที่เขาสามารถชอบแบบไหนคนไทยเราอาจจะชอบแบบเข้มข้นหวานมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีก step นึงขึ้นไปก็เป็นร้านกาแฟที่มันต้องมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของรสชาติก็จะเป็นคอกาแฟแท้ๆอันนั้นก็จะต้องแบบมีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจ
อืม
ในเรื่องของตัวกาแฟจริงๆในเรื่องของความรู้สึกรสสัมผัสรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็แยกออกไปเพราะฉะนั้นร้านกาแฟมันมีหลายแบบหลายลักษณะนะครับเพราะงั้นให้เราพิจารณาดีๆสิ่งที่เราสำคัญก็คือคนกินกาแฟนะครับมีแบบไหนวิเคราะห์ลูกค้าชัดๆนะครับย่านนั้นมีคนมากไหมมีลูกค้าขาประจำเยอะหรือเปล่าหรือขาจรเป็นหลักนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของ คุณภาพและก็รสชาติอันนี้ก็ต้องทำให้มันเหมาะสมถูกต้องนะครับที่สำคัญคือการคำนวณค่าใช้จ่ายค่าต้นทุนทั้งหลายอันนี้ก็มีความจำเป็นสำหรับคนทำธุรกิจกาแฟครับหลายคนแบบเนี่ยเห็นว่าเครื่องเล็กนะครับมันทำให้เราประหยัดถูกผมมีเพื่อนกันเนี่ยทำร้านกาแฟก็ซื้อเครื่องเล็กๆมาแต่เรามีจุดคุ้มทุนที่เราต้องอยู่ถึงว่าลูกค้าเราต้องได้สักประมาณวันละ100แก้วหรือ200แก้วไอ้เครื่องเล็กมันก็ทำไม่ทันมันก็ทำให้เราไปไม่ถึงจุดคุ้มทุนเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะนะคะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องไปขอความรู้นะคะร้านกาแฟ
ยินดีเลยครับครับผม
ทำธุรกิจมาโอ้8 ปีแล้วนะคะแล้วก็
ฮะครับ
สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะกลายเป็นไฮไลท์ในย่านนั้นเลยนะคะณบวรนะคะตรงกันข้าม
ให้ครับ
วัดบวรนิเวศ
วัดบวรนิเวศวิหารครับ
ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล